ฝนตกครับ ฝนตกเป็นแห่งๆ นี่ พ่นลงมาเลย ไป เอาน้ำไปเติมอ๋อเสียบน้ำเข้าไปลูกพี่นั่นแหละ เติมน้ำเข้าไปแล้วครับ คันนี้เป็นแผนกอัดน้ำเข้าไปในถัง ไอ้เครื่องนี้เป็นตัวพ่นไอ้ตัวนี้เป็นตัวเติมน้ำแล้วก็อีกคันหนึ่งก็อยู่ฝั่งนู้น เจ้าหน้าที่ก็ เอาหน้าเอาตากันไปครับก็ถือว่าทำงานนะ เหมือนฝนจะตกนะที่อุดร เหมือนฝนจะตกนะครับ ครึ้มฟ้าครึ้มฝน เหมือนฝนจะตกผมก็ มา อยู่ตรงนี้พอดีครับ จังหวะมันได้ครับก็เลยได้มาเห็นกับตาเลย นี่สเปรย์พ่นน้ำ ก็ถ้าลมมาทางนี้ก็ซวยครับวิ่งหนีไม่ทันหรอก นี่ ก็นี่ไงฝนตกใส่รถคันนี้แล้วโอ้โหมาทางนี้มาทางนี้ มาทางนี้แล้วลมมาทางนี้แล้ว ถอยหลัง นี่นกโอ้โหนกบินผ่านฝน สบายเลย ไม่เคยเห็นนะเนี่ยเพิ่งเคยเห็นครั้งแรก ยกมือไหว้ดีไหมสาธุ บางคนบอกเอ้ยไม่เคยเห็นก็ยกมือไหว้สิวะ ยกมือไหว้แล้วครับสาธุ ก็ถือว่าสูงนะตึก7ชั้นนะครับ ความสูงเทียบได้ระดับตึก7ชั้น กระบอกไฮดรอลิกคู่2ตัว ก็ถือว่าเป็นการทำงานของเจ้าหน้าที่เทศบาลนะครับ นายสั่ง ใครชื่อนาย นายสั่ง พนักงานบอกนายสั่งให้ มาลดมลพิษทางอากาศ นี่ก็คือลดค่ามลพิษทางอากาศก็คือเมืองอุดรเนี่ยติดชาร์ตอันดับ มลพิษทางอากาศนะครับ เกินค่ากำหนด นี่ก็คือการ เติม ความชื้นในอากาศไล่มลพิษ ก็ ถามว่าได้ผลไหม <laughs> ก็ได้ครับ แต่มันได้บริเวณแค่นี้แหละ ถ้าถามว่ามันทั้งจังหวัดไหมมัน ก็เนาะ ไม่รู้ว่าจะเอาเงินไปทำอะไรเนาะก็เอามา ก็ถือว่าลองรถด้วยนั่นแหละ แต่ว่าเขาก็ไม่ได้ลองรถไปด้วยครับรถซื้อมาก็ต้องได้ใช้ครับดีกว่าจอดไว้เฉยๆเดี๋ยวก็สตาร์ทไม่ติดอีก เจ้าหน้าที่ก็เฮฮากันไปนะนี่ ถือว่าได้ออกมา จากสถานที่ทำงาน ก็ ไม่เคยเห็นอ่ะ อยากจะให้เพื่อนๆได้เห็นด้วย ใครที่เคยเห็นแล้วก็ ถือว่าโชคดีนะครับเมืองของผมมันเป็นเมืองไม่ใหญ่มันเป็นเมืองเล็กๆมหาสารคามรถแบบนี้หาดูยากมาก รถที่เป็นรถดับเพลิง ตึกสูงๆอ่ะ แต่ผมชอบตัวนี้ FTR 240 Forward Isuzu นะครับ น่าจะเป็นเครื่อง 6 สูบ เทอร์โบ 240 เสียงนี่ยิ่งกว่ารถกระบะอีก นิ่มมากนี่ ปั่นน้ำครับ ปั่นน้ำส่งเข้าไปในถัง ก็ดูความจุนะครับว่าในถังนั้นมันถังเล็กนิดเดียวเองคันรถกระเช้าอ่ะ ตัวนี้ก็น่าจะอยู่ประมาณ 8,000 ลิตร ถึง 10,000 ลิตรได้นะ ถังนี้ เพลาใหญ่ โอ้ไปทำรถ6 ล้อวิ่งดินน่าจะแบบ สุดยอดเนาะ แอร์น่าจะเย็นมาก เย็นแอร์น่าจะเย็น นี่ เสียงนิ่มจังเลย ไอ้รถคันนั้นเปียกไปทางไหนก็เปียก คันนี้ไม่เปียกแต่แอร์น่าจะเย็นมาก เติมน้ำเข้าไปอีกแล้ว ก็ขอขอบคุณนะครับ มันก็เป็นคลิปที่2ที่อยากจะให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ ผมก็อยู่หลังศาลากลางจังหวัดอุดรพอดี มีคนเหมารถมานะครับ ก็เลยได้พามา พอดีมาจอดมันลานจอดรถในศาลากลางน้อยมากก็เลยมาจอดตรงนี้ พอเห็นรถเขามาจอดก็เลยเดินมาดูนะครับ แท้งน้ำตัวนั้นเล็กนิดเดียวเอง เติมนิดเดียวก็ล้นละ ผมมองหาห้องน้ำนานแล้วเนี่ย ที่สถานที่กว้างมากแต่ห้องน้ำหาไม่เจอเลย ผมเดาว่าน่าจะเป็นตรงนู้นอะ หลังคาเล็กๆตรงนู้น ค่ามลพิษทางอากาศก็ มองไปก็เห็นเป็นหมอกเลยล่ะครับ แต่ในกล้องอาจจะไม่เห็นนะแต่สายตาคนเหลียวมองไปข้างหน้าเห็นเป็นหมอกนะครับ เป็นหมอกที่อยู่กลางเมือง น่าจะเป็นมลพิษเกิดจากการเผาอ้อยครับ ที่พี่เจ้าหน้าที่เขาบอกเผาอ้อยเพราะว่าลมมันมาทางนี้ แล้วก็ลงน้ำตาลอยู่ทางนู้น คนปลูกอ้อยเยอะมาก ก็เป็นการคาดการณ์นะครับว่าถามเจ้าหน้าที่เขา สำหรับคนแก่ก็มีอะไรให้ดูมากมายนะ หลังศาลากลางนี่ก็เล่นอะไรฮอกกี้หรืออะไรนี่ เนี่ยตอกเหมือนเล่นกอล์ฟแต่มันไม่ใช่กอล์ฟนั่นเนี่ย เดี๋ยวก็ฟาดหัวกัน ปัง วิ่งไปนู่น ก็ ออกกำลังกายหรือเปล่า น่าจะเหมือนการออกกำลังกาย ขอบคุณนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆที่อุตส่าห์เสียสละเวลาอันมีค่ามารับชม ผมเห็นสิ่ง ที่ไม่เคยเห็นใกล้ๆในสายตาตัวเองจริงๆก็อยากจะ หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาแล้วก็ถ่ายทอดเป็นวิดีโอให้เพื่อนๆได้ดู ผมก็บรรยายไปตามสิ่งที่ผมคิดนะครับอย่าคิดว่าผมคิดแล้วมันจะถูก บางทีมันก็อาจจะผิดนะครับแต่ผมบรรยายไปในความคิดของผม นะครับอย่าว่ากันเด้อพี่น้อง ก็มีข้อมูลจากพี่ๆเจ้าหน้าที่ผมก็เดินไปถาม แล้วก็เอามาบรรยาย สิ่งไหนที่มันผิดไปจากความจริงก็ขออภัยด้วยนะครับ แต่พยายามจะพูดในสิ่งที่ถามแล้วก็ เรียนรู้มานิดๆหน่อยๆสมองอันเล็กน้อยนะครับขอบคุณ เพื่อนๆนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe ช่องท๊อปแท๊ปหกล้อไฮโซไว้ด้วยนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ